ครับตอนนี้ผมอยู่ช่วงหนองแค่ครับ การจราจรก็เคลื่อนตัวได้ซ่าครับ รถก็หลายครับ จากหนองแค่ก็สิเป็นหินกองครับ นี่ครับ ปริมาณรถหลายขึ้นหลาย ที่เมื่อกี้ที่ผม ผ่านมากก็คือว่างหน่อยครับตอนนี้อยู่หนองแค่แล้วครับ รถเคลื่อนตัวได้ซ่าครับ ต้องค่อยๆขับไปครับ ใจฮ้อนบ่ได้ครับ ผู้อื่นก็ติดคือกันเอาก็ติดคือกัน ครับ หนองแค่ครับอีก7 กิโลกับหินกองครับก็จี ตอนนี้เวลา 11:30 น.เพิ่งถึงหนองแค่ครับคือรถเคลื่อนตัวได้ซ่าก็เลยต้องใช้เวลาหลายครับ ครับ นี่รถจอดนิ่งเลยครับนี่ ครับจอดนิ่งเลยครับนี่ ค่อยๆขยับไปครับ ผมก็ขับตามคัน ดีแม็กคันนี้มาโดดอะไรนี่ ออกไปไซเนี่ยมันออกไม่ได้ออกซ้ายออกขวาไม่ได้ ก็ต้องต่อตูดกันมากครับ ครับ เวลา 5:30 วันที่29 เดือน 12 ปี 2565 รถหลายครับ ข้างหน้าเฮากับเป็นหินกองครับอีก7 กิโล ครับ จะเคลื่อนตัวได้อยู่ครับกับบ่เร็วครับซ่าๆครับนี่ครับ